Hi ทุกคนวันนี้นะคะฟ้าก็จะออกจากบ้านนั่นเองนะคะ ก็เลยจะมาทำ vlog ให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่าคลินิกก็เริ่มเปิดกันแล้วนะคะ เพราะว่าเขาแบบว่าเหมือนคลายล็อกดาวน์แล้วนิดนึงอะไรอย่างนี้ ฟ้าก็จะต้องไปแบบใช้คอร์สของเราให้คุ้มนะคะ เพราะว่าฟ้าซื้อคอร์สแบบเออเกี่ยวกับเรื่องขนเลเซอร์ขนอะไรต่างๆนะคะ ไว้แบบเป็นบุฟเฟ่ต์หนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าก็จะต้องไปกำจัดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่กำจัดขนที่แบบต่อเนื่องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คอร์สนั้นก็อาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพนั่นเองนะคะ วันนี้ฟ้าจะไปทำที่ยูเนียนมอลล์นะคะ ฟ้าก็เลยจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูว่า เฮ้ย จากการที่แบบปิดไปเดือนสองเดือนยูเนียนมอลล์เป็นยังไงบ้างนะคะ ยังมีเสื้อผ้า ยังมีชุดว่ายน้ำ ยังมีของเล็กๆน้อยๆ gift shop ต่างๆ อะไรแบบเนี้ยอยู่หรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเราเอ่อออกจากบ้านแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวว่างๆเนี่ยฟ้าเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลยว่างๆเดี๋ยวฟ้าจะมาเล่าเรื่องของการเออเลเซอร์ขนให้ทุกคนดูดีกว่า เพราะว่าฟ้าเลเซอร์ขนรักแร้ขนตัวแล้วก็เออบิกินี่อะไรแบบเนี้ยด้วยนะคะ ก็เดี๋ยว อืมเอาเรื่องนี้ก่อน <laughs> เอาเรื่องไปยูเนียนหลังโควิดก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้ถึงแล้วนะคะ แล้วก็มีความตื่นเต้นมาก คือเราอ่ะได้จอดรถตรงที่แบบเป็นประตูทางเข้าเลย แล้วก็ยังเห็นแบบว่าเฮ้ยมีคนอยู่ แล้วก็แบบร้านก็ดูเปิดอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตื่นเต้นนะ ไม่เคยออกมาห้างแบบ อันนี้คือห้างแรกที่ฟ้ามาหลังจากที่เขาแบบผ่อนคลายล็อกดาวน์นะคะ เห็นไหมว่ามันแบบเออมีคนนู่นนี่นั่นทุกคน สุดปังเด้อ อันนี้เดี๋ยวเราเริ่มชั้นหนึ่งฝั่งที่จอดรถก่อนเลยนะคะ ตรงที่แบบว่ามันจะมีเสื้อผ้าขายเยอะๆนะคะ ตรงเนี้ยชั้นหนึ่งอ่ะเป็นชั้นที่ฟ้าชอบเดินซื้อมากที่สุดแล้ว เพราะว่าราคาค่อนข้างเบานะคะ จับต้องง่ายดี อันนี้ก็ยังเหมือนเป็นคอลเลกชันเก่าอยู่นะ อันเนี้ยที่มันเป็นเสื้อ แต่อันนี้ทำเป็นเดรสนะคะ อ๋อนี่ไงที่ฟ้าบอกว่าก่อนโควิดมันจะฮิตอันนี้อยู่ อันนี้น่ารักนะ เป็นผ้าพริ้น แต่สีเนี้ยน่ารัก อันนี้เมมไว้ก่อนนะคะ อันนี้น่ารัก ฟ้ารู้สึกว่าเขาก็มีร้านที่แบบปิดไปเยอะอยู่นะ อย่างข้างหลังฟ้าอย่างเงี้ยก็ปิดนะคะ ข้างหน้าก็ปิด ตรงนี้ก็ปิด ทั้งตรงนี้ก็ปิดเหมือนกัน ก็คือหายไปเยอะอยู่พอสมควร แต่ว่าก็ยังมีเยอะอยู่พอสมควร หมายถึงว่า เออ เขาก็ยังขายกันได้นะ อืม อันนี้น่ารัก กระดุมดู detail ดีมาก คือว่าช่วงเนี้ยฟ้าทำงานประจำแล้วใช่ปะฟ้าก็อยากได้เสื้อแขนยาวที่เป็นแบบว่า เออคลุมหนาวได้อะไรเงี้ยเพราะออฟฟิศฟ้าคือหนาวมากทุกคนก็เลยกะว่าจะมาซื้อนะคะ คือตอนเนี้ยฟ้าพูดอะไรก็แบบไม่ค่อยเห็นหน้าตา ฟ้าใช่ปะว่าฟ้าแบบแสดงแสดงสีหน้าอาการยังไง เพราะว่าต้องใส่แมสตลอดคือไม่กล้าถอดนะคะ <laughs> เข้าใจกันหน่อยนะ นี่นะคะ กางเกงวอร์ม ตอนนี้เขาก็ฮิตกางเกงวอร์มนะ วันนี้ฟ้าก็ใส่กางเกงวอร์มมาดูดิ อันแบบเนี้ยฟ้าชอบใช้มากเลยทุกคน เพราะมีเป็นสิบอันแต่ว่าก็จะมาเลือกเพิ่มนะคะ ได้มาแล้วนะคะ น่ารักมากเลย ได้มาทั้งสร้อยต่างหูแล้วก็ที่ติดแมสนะคะ ที่ติดแมสจะซื้อไปฝากคนอื่น เพราะว่าเอ้ยมัน so cute ว่ะ เดี๋ยวเราไปดูเสื้อผ้าต่อนะคะ คือช่วงเนี้ยฟ้าบอกเลยว่าฟ้าอาจจะซื้อเสื้อผ้าน้อย เพราะว่าตอนโควิดอะฟ้า F เยอะมาก คือว่างก็คือเป็น F นะคะ แล้วก็ตอนเนี้ยเหมือนที่ยูเนียนอะก่อนที่จะโควิดอะก็เป็นแฟชั่นประมาณนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นแฟชั่นแบบเดิมอยู่อะไรเงี้ย ก็คือเหมือนเคยเลือกไปแล้ว อันที่แบบชอบก็คือเลือกไปแล้วนั่นเองนะคะทุกคน น่ารักทุกคน อันนี้มันเป็น two-tone นะคะ แบบสองด้านไม่เหมือนกัน แปลว่าต้องได้นะ อันนี้ นี่นะคะทุกคน ตรงนี้คือทางเชื่อมจากเซนลาดนะคะ แต่ที่เมื่อก่อนอะไอ้ล็อกตรงเนี้ยมีเสื้อผ้าเยอะมาก แต่ตอนเนี้ยคือไม่มีเลย แล้วเขาก็เหมือนเอาเกมมาตั้งให้มันดูไม่โล่งจนเกินไปฟ้าว่านะ โอ เอ็ม จี ค่ะทุกคน ตรงเนี้ยคือฝั่งทางเซนลาดที่เชื่อมมานะ คือปิดไปเยอะมากๆ ฟ้าไม่รู้จะอยู่ตรงไหนแสงเข้าหน้าฟ้าเนี่ย โอเค มันปิดเยอะมากๆ มากๆ มากๆ ตรงร้านที่มีเครปตรงนี้นะคะ คือโล่งเลย โล่งแบบโล่ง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  คือแบบ โล่งใจมากเลยอ่ะ ทุกคนคะ ดูความโล่งของน้องๆเขานะคะ คือโล่ง โล่งไปหมด กำลังเล็งตัวนี้อยู่นะคะ ตัวนี้เป็นเดรสน่ารักมากเลย แต่ดูบางนะคะ เพราะว่าเย็บชั้นเดียว ตัวนี้น่ารักนะคะ สองร้อยบาท ไม่เชิ้ตแต่แบบดูเกาหลีมากๆ มีสามสี สีออกมิ้นท์มิ้นท์ชมพูแล้วก็ขาว ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะขึ้นไปชั้นสองนะคะ ก็ไปดูพยายามแบบไม่แตะ <laughs> เพราะว่ากลัวนะคะ แต่ว่าชั้นสองจริงๆก็ดูไม่ค่อยมีอะไร แล้วก็ร้านปิดไปเยอะมาก เพราะว่ามันจะมีพวกแบบว่าเจาะหู แล้วก็พวกรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฟ้าก็เลยจะขึ้นไปชั้นสามต่อเลย ตอนนี้มาดู โฟร์ ยู ทู นะคะ glitter เฮ้ย มันได้มากแม่ สีมันสวยมาก เดี๋ยวเราเอาไปทำ howto นะคะ สวยมาก นานๆเขาจะมาทีอ่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เดี๋ยวฟ้าก็กำลังจะขึ้นไปร้าน เออไม่ใช่ร้าน เป็นคลินิกนะคะ กำจัดขน อยู่ชั้นห้า ถ้าจะไม่ผิด มีคลินิกที่ฟ้ามาคลินิกเดียวนะคะ ที่มีคนเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวขอตัวไปเลเซอร์ขนก่อนนะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างตามที่สัญญาไว้คือวันนี้เราจะมา unbox ให้ดูนะคะ ว่าเราได้อะไรจากยูเนียนบ้าง แต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเราได้มาน้อยมาก เพราะว่าเสื้อผ้าที่ค้างอยู่ในตู้ที่ยังไม่ได้ใส่อะแบบเยอะมากๆเลย เราได้มาประมาณนี้นะคะ ได้มาแบบเบาๆกรุบกริบ มีอันแรกเลยนะคะ ที่เราได้มาจะเป็นพวก accessory อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีแผ่นน้ำหอมที่แปะเอ่อ แมสอะค่ะทุกคน คือมันน่ารัก so cute มากๆเลย แล้วแบบแผ่นละแค่สิบห้าบาท เราได้กิฟติดผมแบบที่เราชอบใช้นั่นแหละ อันที่เป็นอย่างเงี้ย เราซื้ออันนี้มานะคะ เป็นสีเงิน ปกติเราจะใช้สีทอง ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงใช้สีทอง รู้สึกว่าแบบ เออใช้สีทองแล้วมันสวยดีนะคะ แต่ตอนนี้เราซื้อมาสองสีเลย เป็นสีเงินกับสีทอง เพราะว่าที่เราซื้อสีเงินมานะคะ เราซื้อสร้อย สร้อยแบบนี้มา เป็นสร้อยโซ่แบบนี้นะคะ เอาไว้ใส่แบบเก๋ๆแบบเออไปคาเฟ่ชิคๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่สีเงินคู่กันอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นชิ้นสุดท้ายของ accessory นะคะ ก็คือตุ้มหูไม้ อันนี้น่ารักมากเลย เผื่อเราได้แบบไป พวกแบบเออสถานที่ที่มันเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราใส่สีน้ำตาลอย่างเงี้ยแล้วมันจะเข้าเว้ยมันจะดูแบบว่าเฮ้ยเข้ากับสถานที่มากๆอ่ะแกที่วสันต์ฟ้าได้นี้มานะคะเป็นโฟมล้างหน้านะเอามาเติมสต็อกนะคะก็ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนแบบว่า glitter นะคะของ โฟร์ ยู ทู นะคะน้ำยาปรับผ้านุ่มจะบอกว่ายี่ห้อเนี้ยหอมมากขอบอกว่าทุกครั้งที่น้องเขามานะคะคือน้องเขาจะมาเป็นช่วงๆใช่ปะอันเนี้ยฟ้าซื้อทุกครั้งซื้อตุนทุกครั้งเลยนะคะก็ซื้อมาทั้งสองขวดสองสิทธิ์ก็ซื้อสองสิทธิ์นะคะถ้าได้เยอะกว่านี้ก็ซื้อเยอะกว่านี้ทำไมเรารู้สึกว่าเราซื้อเสื้อผ้ามาเยอะกว่านี้แต่ว่าสรุปว่าเราซื้อเสื้อผ้ามาแค่สองตัวเองอะทุกคนตัวแรกนะคะเอาไว้ใส่แบบว่าไปทำงานหรือว่าไปอะไรที่แบบเออทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสีขาวแล้วก็น่ารักมากแบบ so Korea มากๆทุกคนคือ Korea มากจริงๆตอนแรกฟ้าลังเลระหว่างสีนี้กับสีเออชมพูนะคะแต่ว่าซื้อสีนี้มาเพราะว่าเป็นคนชอบสีขาวเนี่ยน่ารักมากเลยอะแล้วแบบแขนยาวมากนะคะต่อมาเป็นตัวสุดท้ายของอันนี้แล้วนะคะเออเราซื้อมาแค่นี้เองอะไม่น่าเชื่อเลยอะอ๋อมันมีกางเกงตัวหนึ่งที่ฟ้าอยากซื้อสรุปฟ้าก็ไม่ได้ซื้อนะคะอันนี้ฟ้าจะใส่ไปวันเกิดเพื่อน <laughs> แล้วแบบเออมันเซลล์อยู่ <laughs> ก็เลยอยากใช้นะคะตัวนี้นี่ครับผมน่ารักมากเป็นแบบนี้เป็นเดรสนะคะสีแบบครีมครีมเป็นผ้าซาตินก็คือดูดีเนอะแล้วก็ข้างหลังโชว์หลังนะคะแบบนี้น่ารักอ่ะ <laughs> ประมาณนี้นะคะทุกคนก็มา unbox นะคะให้ดูแล้วแล้วก็อืมประมาณนี้แหละเดี๋ยวครั้งหน้านะคะจะพาไปที่ไหนก็รอชมคลิปนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย